โอ้โห นี่นะฮะเก้าอี้ตัวเป็นหมื่นนะบ้าไปแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน I'm beer นะฮะเปิดใหม่ครับอยู่ตรงหน้าร้านลีลาบาหลีครับที่ร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ มา test เบียร์ครับวันนี้เจอไปยี่ห้อนี้ฮะ บอกตรงโคตรแจ่มครับตอนนี้ นี่คือ ซิงค์นะครับเป็นซิงค์ที่โชว์เบียร์นะฮะนี่ นะฮะ อันนี้ที่เห็นเจ้าของร้านนะครับเขาทำทุกอย่าง โอ้โห น่าจะเป็นที่แรกและที่เดียวในร้อยเอ็ดครับที่เป็นแบบนี้ครับ อ๋อ อะไรครับในภาคอีสาน ก็อย่างที่ได้ยินกันนะฮะว่านี่คือในภาคอีสานน่าจะ เป็นร้านเบียร์ที่แบบ โคตรเบียร์จริงๆที่นี่นะฮะก็ถือว่าเป็น มิติใหม่ของร้อยเอ็ดครับหวังว่า น่าจะมีอะไรที่มันดีๆขึ้นกว่านี้เรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้เครื่องสร้างควันของเราก็ ไปแล้วนะครับสิ้นอายุไขเป็นที่เรียบร้อย ที่จริงมันจะมีควันขึ้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร บรรยากาศร้านครับผมโอ้โห นี่นะฮะ ก็เปิดอย่างเป็นทางการพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ครับวันจันทร์ที่5 สิงหาคม 2556ครับก็ เปิดทางการครับแต่วันนี้ผมมาเทสเบียร์ดำมาแล้วอย่างที่หลายๆคนได้เห็นในรูปใน Facebook นะฮะก็ บอกตรงเบียร์โคตรอร่อยเลย แต่ว่าอย่าไป plan ว่ามาที่แบบว่า ราคาถูกนั่งสบายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคงไม่มีฮะคงจะประมาณแบบว่า คือเป็นอีกระดับเป็นอีกเกรดหนึ่งแล้วแต่ว่า ราคาสูงขึ้นความอร่อยก็สูงขึ้นเช่นกันนะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าเกิดใครเป็นคอเบียร์ครับวันนี้มีที่นี่นะฮะมีเบียร์ต่างประเทศแบบว่า คือเท่าที่เห็นเนี่ยน่าจะเกือบ30ยี่ห้อครับแต่ว่าที่มีอยู่ในตู้นี้ตอนนี้ก็ประมาณ10กว่ายี่ห้อฮะเพราะฉะนั้นก็มากันได้ครับ I'm beer by ลีลาบาหลีครับที่ ร้านนั่งเล่นเก่านะฮะเพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้เปิดร้านมาแรกนะฮะใครมาพรุ่งนี้เจอดีเจเปิ้ลแน่นอน ไม่ได้มาเป็นพริตตี้นะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้มาเป็นลูกค้าครับผมพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะฮะ เจอกันครับ I'm beer จุ๊บ